สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox ใน map growagarden ก็คือmap ปลูกผักนั่นเองครับผมใครที่เคยเล่นแล้วก็คงจะรู้ดี วันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์ Summer Harvest กันนะครับผมนี่ก็เป็นหน้าตาอย่างนี้เลย อีก 11 นาทีอีเวนต์จะเริ่มแล้ว สิ่งที่เราควรมีนั่นก็คือ 1 Basic Sprinkler 2 Advanced Sprinkler 3 ก็เป็นเจ้ามดแดงแล้วก็ Bee Pack ครับผม นี่ไม่ใช่มดแดงนี่เจ้ามดม่วงนี่ไงหน้าตาอย่างนี้เลย ความสามารถของเจ้ามดม่วงนั้นก็คือสามารถดูผลไม้เมื่อเราเก็บผลไม้นั่นเองครับผมจะทำการ Copy ขึ้นมาอีกผลหนึ่งนะฮะในกระเป๋าเราเลย ต่อไปก็จะเป็นเจ้า Bee Pack สามารถทำให้เราเก็บผลไม้ได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะถ้ามีเยอะก็เก็บได้เยอะกว่าเดิม ถ้ามีสัก 6 ตัวก็เก็บได้ประมาณ 300-400 อัน ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม อ่ะอันนี้พี่ก็ได้เตรียมผลไม้เต็มกระเป๋าแล้วเดี๋ยวดูก่อนนี่ เราคัดแล้วรอบแรกอยู่ประมาณ 280 อัน 280 ผลนั่นเองทั้งนี้ทั้งวันนั้นอีก 10 นาทีอีเวนต์จะเริ่มเดี๋ยวขอตัดไปตอนอีเวนต์เริ่มเลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับเราก็ได้กลับมาแล้วนะครับเหลืออีก 2 นาทีนิดๆใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่อย่าลืมกดติดตามพี่กันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เอาเจ้ามดกับแพ็กบีของเราไปวางก่อนแล้วกันนะฮะวางมับ วางมับ เราเก็บผลไม้ได้อีกไหม เก็บได้ปะ โอเคเต็ม นึกว่าจะบั๊กเก็บแล้ววางเก็บแล้ววางได้อะไรอย่างงี้ <laughs> โอเค ระหว่างที่เรารอนั้นเราไปดูของที่เราอยากได้กันก่อนดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยที่เราอยากได้ก็คือถ้าเป็นไม่ได้ก็ขอให้สปริงเกอร์ออกเยอะแล้วกันนะครับผมเป็น basic sprinkler Summer Pack Cheese Seed ทุย อ๋อเป็น Summer Pack Seed นะครับผมนี่มี 1 2 3 4 4 แพ็คแล้วก็อยากได้อีกอันนึงก็จะเป็น เจ้าเป็น Moon Mango แล้วก็ Moon Melon นะผมนี่เจ้า2ตัวนี้เลย อันต่อไปก็เป็นตัว Night Egg Night Egg แล้วก็จะเป็นเจ้า Pack Seed Night ครับผมแล้วก็จะเป็น Bee Egg แล้วก็ Moon Cat นั่นเองครับผม ขอของดีได้ไหมฮะสาธุสาธุสาธุอย่ามองหน้าขอของดีไม่มองหน้าโอเคปะ โอเคปะไม่มองหน้าขอ speed ติดเทอร์โบด้วยกันไวๆ ส่งปุ๊บ warp ส่งปุ๊บ warp ส่งปุ๊บ warp เพื่อความเร็ว ส่งปุ๊บ warp อย่างนี้นั่นเองโอ้โหรู้แหลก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  เดี๋ยวขอปักสปริงเกอร์ก่อน1อัน2อัน1อัน2อันโอเคเก็บรัวๆฮะ เก็บไปส่งรัวๆเก็บไปส่งรัวๆรอบแรกนะเมื่อกี้รอบแรกนะ เมื่อกี้รอบแรกแล้วกี่แต้มไม่ได้ดู ขอเก็บรัวๆแล้วกันมะเขือเทศ จะทันไหมเนี่ยโอ้โหมด dupe รัวไป22อันแล้ว23อันแล้ว dupe 24 25 26 27 28 29 30 31โอ้โหดูรัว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 โอ้โห dupe รัว40ก้อน41ก้อน44ก้อน45ก้อน46ก้อนโอ้โห dupe รัวเลย dupe รัว49รอบหนึ่งเราได้ผลไม้ฟรีมา49ต้นรอบแรก 1,400 รอบ2เท่าไหร่ 2,200 โอเคเก็บต่อ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ สปริงเกอร์เราทำงานอยู่นะทุกคนสปริงเกอร์เราทำงานอยู่ โอ้ dupe ไป21อันแล้วโคตรไว โคตรไวรัวรัวเก็บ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  เฮ้ยผลไม้เกิดไม่ทันว่ะวัยรุ่น ผลไม้เกิดไม่ทันว่ะ ยังไง 12,000 14,000 12,000 14,000โอเคเต็ม warp ไวปะ เท่าไหร่แล้ว 3,100เราเก็บฝั่งนี้บ้าง เก็บพวกของแพงบ้างของแพงบ้างเมื่อกี้ของถูก เก็บของแพงบ้าง ที่จริงของแพงมันไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะ เก็บไปส่งหน่อยแล้วกันระหว่างรอมะเขือเทศโต เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมด แล้วก็แวะมาเก็บมะเขือเทศนิดหน่อย รัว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 จัดโอเคเต็ม ได้ซีดมะเขือเทศมาด้วยอันนึงเมื่อกี้ 3,100 4,000โอ้แป๊บเดียว 4,000 แล้วทุกคน 4,100 5,200เอาไว้ครึ่งทางแล้ว3 นาที 5,200 5 35ได้อยู่รอบละ 5,000 5 35ได้อยู่ได้อยู่ 15,000ได้อยู่ได้ปะวะ เก็บของแพงบ้างเก็บของแพงบ้างเราจะเก็บแต่ของถูกฮะเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันจริงๆนะไม่ทันกินอ่ะ เก็บทุกอย่างฮะเก็บทุกอย่างที่เก็บได้ตอนนี้ในสวนเราเป็นสวนฤดูร้อนทั้งหมดเลย เก็บรัวๆเก็บรัวๆเก็บรัวๆต้องได้ต้องได้ต้องถึง เราเก็บแต่มะเขือเทศมะเขือเทศมันได้แต้มน้อยฮะเราเก็บอย่างอื่นด้วยว่าเราปลูกเยอะ โอเคเต็มครับผม ถึงไหม 6,200 12,000อยู่แค่เอื้อม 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 เล่นใน PC มันจะดูแบบเก็บแบบช้าๆนะมันไม่เหมือนเล่นในมือถือมือถือเก็บเร็วมาก ระบบ Android อ่ะ เก็บเร็วจัด เอาเก็บไปเก็บไปเก็บไป เพื่อแมวมูลของเรา12,000นั่นเอง12,000แมวมูล นี่ seed ไม่ค่อยออกมาขายใช่ไหมเราเก็บผลไม้เพื่อให้ได้ seed <laughs> ได้เหมือนกันนะเก็บผลไม้เพื่อได้ seed เท่าไหร่แล้ว 7,100โอเค 7,100แล้ว ทุกคน 7,100แล้ว 7,100แล้วดูดิจะถึงไหม12,000เป้าหมายเราคือ 12,000โอ้ seed 2อันทีเดียวเลย โคตรรัวโคตรรัว ต้องยอมมาแหละต้องยอมมาแหละ เฮ้ยแต่ถ้าได้ 13,000นี่ก็เกินคาดนะเป้าหมายเราคือ 14,000 20 กว่าวิว่ะ ได้เท่าไหร่ 13,000ขาดอีก700 14เดี๋ยวไปตอนประมาณ6วิ4 9 8 7โอ้6วิโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ทันปะ โอ้137โอ้อีกนิดเดียวเองทุกคน มะเขือเทศเราน้อยไปมันโตไม่ทันนะ Summer Seed Honey Sprinkler Bee Craft โอ้โหได้น้อย เป็นยังไงกันหน้าทุกคน โอ้อีกนิดเดียวเองทุกคนเมื่อกี้ โอ้จะได้อยู่แล้วจะได้ 14,000แล้ว โอเคนี่คนเดียวนะ นี่คนเดียวไม่มีคนช่วยนะครับผม137โอเค ของที่เราอยากได้เมื่อกี้ไม่ออกเลยเราได้แต่ summer ไหนๆก็มาแล้วก็เราเปิด summer เลยแล้วกัน summer pack seed มี17แพ็ค ขอเปิดสัก7แพ็คแล้วกันไปเราดูว่าเราจะได้ไอ้เจ้าต้นหูช้างไหมครับผมต้นที่1ไปครับได้อะไร โอ้โหแครอท น้ำตาจะไหลครับผมต้นที่2พาราโซล คืออะไรวะต้นล่มใช่ไหม ไป พีเอลูกแพร โอเค ต้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ โอ้โหต้นล่มมาอีกแล้ว เอาอีก3แพ็คแล้วกัน หนึ่ง หนึ่ง โอ้ไม่มาเลย ไปอีก2แพ็ค <coughs> 2แพ็คสุดท้าย หุย เมื่อกี้ต้นโรเซ่ผ่านหน้าไป ดอกกุหลาบ3สี โอเคหมดแล้ว โอเคครับทุกคน เกลือฮะวันนี้เล่นกิจกรรมก็เกลือ สุ่มแพ็คก็เกลือ นี่เดี๋ยวนึงนะ มีแพ็คทานตะวันใช่ไหม แพ็คทานตะวัน อ่ะ ขอสัก2แพ็คแล้วกัน ดูดิได้ไหม <laughs> หุย sunflower มาเฉยเลย เออ ให้มันได้อย่างนี้สิวัยรุ่น เออ แพ็คเดียวเมื่อกี้ 9 เอ้ย 7แพ็คไม่ได้ มาได้ sunflower เฉยเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย ขอสุ่มอีกทีนึง อ๋อ โอเค เราพอใจแล้ว sunflower เรามีเยอะแล้วนะ โอเค แต่มันก็มา ก็ถือว่าดีอยู่ โอเคครับทุกคน วันนี้เป็นไงกันบ้างฮะ ถ้าคลิปนี้สนุกดูแล้วสนุกก็ฝากกดติดตามพี่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจของพี่ในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้พี่ก็น่าจะพอแค่นี้พุ่ง แล้วก็รอดูว่าคลิปหน้าพี่จะมาทำอะไรกันอีก กดติดตามกันไว้นะฮะ ขอบคุณครับ